สวัสดีค่ะนะคะวันนี้พบกับ Random นะคะเราก็ให้พี่ไพ่เล่าเรื่องเลยนะคะวีจับพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอแล้วเป็นพลังงานของคนที่ อยู่ในช่วงของการยอมอยู่ในการตรวนอะไรบางอย่างค่ะเช่นอาจจะยอมอยู่ในปัญหาหรือว่าคุณอาจจะยอมอยู่ในความไม่ได้รับในสิ่งที่ควรจะได้รับหรือคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการรอคอยสิ่งที่มันคุณเชื่อว่าคุณจะได้สิ่งที่ดีกว่าคุณจึงยอมที่จะอยู่ ในพลังงานนี้นะคะพลังงานแรกเลยนะเดี๋ยววีจับอ่านทีละใบนะคะพลังงานแรกนะเป็นพลังงานของคนที่ คุณเป็นคนที่ไม่ยอม ต่อสิ่งที่ไม่ดีนะคะ คุณจะคิดพิเคราะห์พิจารณาไม่ใช่ว่าพอรู้ว่ามันไม่ดีแล้วคุณจะตัดสินเลยแต่คุณจะอยู่ในจังหวะของคนที่ดูก่อนว่าไม่ดีเพราะอะไรหรือว่าดีเพราะอะไรนะคะคุณเป็นคนที่มีความต่อต้านอยู่ในตัวอยู่แล้วว่าทุกคนต่างทำสิ่งต่างๆอย่างมีเหตุและมีผลคุณจะไม่มาแบบเฮ้ยเห็นแล้วเห็นว่าเป็นความดีแล้วชาร์จเลยแล้วใช่เลยไม่ใช่ เมื่อเห็นว่าเป็นความไม่ดีเลยคุณจะไม่ตัดสินเลยว่ามันไม่ดีมันต้องมีเหตุและมีผลมีเจตนาวีรู้สึกว่าคุณใช้ชีวิตดูที่ภายในของผู้คนนะคะไม่ที่ต่อต้านไม่ได้ต่อต้านเพราะว่า คุณตัดสินแต่คุณเชื่อว่ามนุษย์ทุกคน มีความเจ็บปวดเป็นของตัวเองทุกคนมีการใช้ชีวิตอย่าง ไม่มีสติบ้างมีสติบ้างนะคะซึ่งเป็นสติของเบื้องบนนะไม่ใช่สติของมนุษย์ซึ่งแบบเขาทำอะไรอยู่บางคนก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ค่ะแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่ผ่านประสบการณ์มามากหลายถ้าไม่งั้นคุณไม่สามารถมีประสบการณ์นี้ได้นะคะแล้วก็ พลังที่สองนี่คุณพร้อมที่ คุณยอมรับมาค่ะมันมีโซ่ที่ตัวที่ขาเนาะคุณยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นบางครั้งมันเป็นรากขมขื่นของครอบครัวบางครั้งมันมาจาก การใช้ชีวิตเดิมๆที่เราเคยใช้มันมาก่อนโดยที่ไม่รู้แล้วก็เผลอทำบาปหรือว่าเผลอทำสิ่งที่ไม่น่ารักมากมายถ้าบางอย่างมันจะเกิดผลนะตอนนี้คุณก็รู้สึกว่าก็ให้มันเกิดได้คุณจะอดทนรอคอยให้มันผ่านไปได้นะคะซึ่งคุณเชื่อว่ามันจะมีของขวัญซึ่งชุดสีเหลืองเนี่ยคือชุดของคนที่มีความมั่นคงมีความเชื่อในเรื่องของเบื้องบนในเรื่องของก๊อดในเรื่องของจักรวาลในเรื่องของธรรมชาติว่ากฎแห่งกรรมมีอยู่เสมอนะคะเจตนาของคุณไม่ได้มีเพื่อจะทำร้ายใครแต่ถ้าบางจุดที่เราจะต้องยอมรับมันเพราะว่ามันเป็นผลของการกระทำที่เราอาจจะเคยทำมาคุณก็ยอมรับได้นะคะแล้วก็นะคะพลังงานที่3นี่คุณกำลัง ได้พบเส้นทางใหม่ๆนะทางด้านจิตวิญญาณในการเดินทางนะคะวีรู้สึกว่ายิ่งคุณเงียบอยู่กับตัวเองมากเท่าไหร่เนาะยิ่งคุณเงียบอยู่กับตัวเองมากเท่าไหร่ยิ่งคุณยอมเพื่อที่จะให้สิ่งต่างๆผ่านไปมากเท่าไหร่วีรู้สึกว่าคุณยิ่งได้พบตัวเองอะค่ะในเวอร์ชั่นที่ บริสุทธิ์อะแบบเอ้ยฉันไม่ได้คิดร้ายกับใครมากๆจริงๆคุณเชื่อว่าสิ่งต่างๆจะผ่านไปจริงๆคุณเชื่อว่า เบื้องบนนะคะจะมอบสิ่งต่างๆที่คุณแบบที่คุณไม่ยอมอยู่ตรงนั้นเพราะคุณมีเหตุผลมากพอที่คุณไม่ยอมไปจุดนั้นเพราะคุณมีเหตุผลที่ว่าไม่อยากทำร้ายผู้อื่นคุณมีความ ยุติธรรมอยู่ในตัวเองสูงอะค่ะเพราะฉะนั้นยิ่งคุณทบทวนตัวเองอะวีรู้สึกว่าคุณยิ่งเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงขึ้นต่อให้จะมีอดีตหรือว่ามีภาพทรงจำเก่าๆหรือนิมิตเก่าๆโผล่ขึ้นมาเพื่อที่จะให้คุณทบทวนตัวเองมากเท่าไหร่รู้สึกว่าคุณก็ยิ่ง รักตนเองและรักผู้อื่นแบบบนความเป็นจริงมากเท่านั้นนะคะมันจึงทำให้คุณนิ่งได้มันจึงทำให้คุณสยบได้แล้วความสยบของคุณมันคือความนิ่งที่มาจากเบื้องบนที่ไม่ใช่ความนิ่งที่สร้างโดยมนุษย์เองมันเป็นความนิ่งที่เข้าใจ ทั้ง3โลกอะทั้งด้านร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณจริงๆค่ะเป็นพลังงานของคนที่กำลังสู้กับจิตวิญญาณนะคะทั้งด้านร่างกายทั้งด้านจิตใจและด้านจิตวิญญาณเลยนะคะถ้าพลังงานคุณตรงนะเรามาดูกันว่าแล้วพี่ไพ่นะคะมีอะไรอยากจะพูดคุยนะกับคนที่ผ่านมาเจอแรนดอมในวันนี้นะคะวีใช้ iPad นะคะทุกคนมันก็เลยจะแปลกไปหน่อยนะเพราะว่าโทรศัพท์ไม่ไหวแต่ว่า ก็วีก็ได้ตกผลึกแล้วก็ได้ขุดอะไรบางอย่างได้เจอเส้นทางเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็สามารถสนับสนุนเส้นทางตรงได้นะคะหรือว่าจะมาสนับสนุนในเรื่องของการปรึกษาผ่านพี่ไพ่หรือว่ามาลงเรียนคอร์สก็ได้นะคะ เพื่อที่วีจะได้อุปกรณ์ใหม่ด้วยนะ โอเคค่ะอุ้ยใบแรกนะคะ Judgment ขึ้นเลยนะวีรู้สึกว่าคุณกำลังเดินเส้นทางใหม่ พลังงานของคนที่ เจอเส้นทางของชีวิตที่มันไม่เหมือนผู้อื่น นะคะคุณเดินทางแคบ คุณไปทางแคบคุณใช้ความอดทนคุณ ไม่ทำสิ่งไม่ดีคือวีเพิ่งค้นพบว่าการทำไม่ดีมันง่ายมากกว่าการทำดีนะคะการทำดีเนี่ยมันต้องใช้พลังเยอะมากมันต้องใช้จิตวิญญาณมันต้องใช้จิตใจมันต้องใช้ความเมตตาความปราณีความวิสาหะคือต่างๆกว่าจะทำความดีที่แท้จริงได้มันยากมากนะคะแต่ถ้าทำความชั่วเนี่ยมันง่ายมากมันใช้ความแค่ความบันดาลโทสะหรือความโกรธความโลภความหลงคือมันใช้ได้ง่ายมากเพราะฉะนั้นการที่เห็นคนทำชั่วมันเป็นเรื่องง่ายนะคะแต่แบบแค่อาจจะแบบว่าเราอาจจะแค่แบบเห็นเลือดเห็นอะไรอย่างนี้หรือเห็นความเจ็บปวดแล้วเรารับไม่ได้มันเลยกลายเป็นเรื่องยากแต่ความเป็นจริงความเจ็บปวดเกิดขึ้นง่ายมากในยุคนี้นะวิเลยแบบเฮ้ยถ้าเจอคนทำดีเนี่ยแม่งอวยพรเขาไปเถอะต่อให้แบบเขาจะอยากได้อะไรเป็นเบื้องหลังเขาอะแต่การทำดีมันยากมากนะที่แบบ จะใช้ ต้องใช้อะไรหลายๆอย่างนะแต่ก็ต้องตรวจสอบอีกทีนึงเหมือนกันแต่ถ้าจะให้วัดว่าแบบตอนนี้รู้สึกว่า ถ้าคนเคยผ่านการทำไม่ดีมาหรือการผ่านความทำดีมาอย่างทั้งสองอย่างเนี่ยจะรู้ว่าการทำไม่ดีเนี่ยง่ายกว่าการทำดีนะคะ ง่ายในที่นี้คือได้เงินง่ายได้ผู้คนง่ายตกง่ายนะคะ โอเคต่อไปค่ะ Eight of Swords โอ้ พลังงานแห่งความชัดเจนค่ะ นะคะความชัดเจนความเด็ดเดี่ยวความมุ่งมั่นความแน่วแน่นะคะแล้วก็ The Fool ความอิสระนะอิสระในจิตวิญญาณอิสระใน การเดินทางนะคะวีรู้สึกเห็นถึงความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวนะวีรู้สึกว่าคุณกำลังพบเส้นทางแห่งความชัดเจนในจิตวิญญาณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็จะอิสระไม่มีอะไรมาผูกมัดหรือตวนคุณได้ตวนได้แค่ร่างกายอะค่ะแต่จิตใจกับจิตวิญญาณของคุณเนี่ยมันโลดแล่นนะตอนนี้ถ้าสภาวะของคุณกำลังเจออะไรเนี่ยไม่มีผลกระทบต่อจิตวิญญาณของคุณเลยนะ นะคะว้าว Eight of Wands คุณกำลังจะได้ทำงานนะที่แบบ มันต้องทุ่มเทร่างกายแรงใจมากๆเลยนะความชัดเจนการงานที่ชัดเจนเดี๋ยวคุณจะปลดอะไรบางอย่างนะคะได้เนาะ9ถ้วยอุ้ยไม่มีอะไรหยุดยั้งคุณได้จริงๆนะไม่ว่าคุณจะเจออะไรคุณเจอเส้นทางเมื่อมันมี8เส้นทางที่ไปไม่ได้คุณแม่งก็ไปเส้นทางที่9คุณแบบ คุณยึดมั่นคุณเชื่อมั่นในคุณงามความดีมากๆว่าไม่ว่าอะไรก็จะหยุดให้คุณเชื่อในความดีไม่ได้ค่ะ The Lover ว้าว โอ้คุณกำลังจะได้เจอถ้าคุณกำลังสูญเสียอะไรไปคุณกำลังจะได้เจอสิ่งใหม่นะคะที่เข้ามาแทนที่ The Lover คุณกำลังจะได้เจอคู่รักที่เป็นคู่รักแท้นะคะเพราะว่าคุณแท้แล้วเมื่อคุณชัดเจนในตนเองแบบ คุณไม่เอาความไม่ชอบธรรมคุณยืนตรงต่อพระบิดาคุณยืนตรงต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยมันทำให้คุณจะได้พบกับความสัมพันธ์ที่แท้จริงเช่นเดียวกันเพราะว่าถ้าไม่จริงนะมันจะปัดออกไปหมดเลยนะและ The Lover ขึ้นคุณรักตนเองเหมือนรัก คุณรักตัวเองเหมือนรักผู้อื่นคุณรักผู้อื่นเหมือนรักตนเองมันทำให้คุณได้รักเป็นนะคะ พลังงานแห่งความรักเป็นแล้วก็ Two of Pentacles 2เหรียญนะคะอดทนต่อเรื่องการเงินสักนิดนึง Queen of Pentacles กำลังจะมีความว้าว10เหรียญนะคะความรักความเชื่อความหวังใจนะคะซึ่งเป็นความรักแบบไร้เงื่อนไขไม่ใช่ความรักแบบคู่รักนะกำลังนำพาคุณเจอคู่รักที่แท้จริงเจอผู้อุปถัมภ์ที่แท้จริงเจอเส้นทางการเงินที่แท้จริงให้คุณจงอดทนนะโอ้โห พังแบบยับยับเลยนะคะดูสิเป็น secret เลยนะ secret แห่งความเสียใจนะคุณคือผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังอะ่ะเพราะฉะนั้นแต่การที่ถูกเลือกให้เป็นผู้ผิดหวังเพราะว่าพลังงานและก็จิตวิญญาณภายในของคุณเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนความผิดหวังให้กลายเป็นความสมหวังบนฐานแห่งความเป็นจริงได้วีรู้สึกว่าคุณคือแบบจิตวิญญาณแห่งการพลิกฟื้นจิตวิญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณแห่งการ transform คุณคือชาวแสงคุณคือคนที่ เข้าใจในเรื่องของรักโลภโกรธหลงในแบบมนุษย์และเข้าใจในเรื่องของความรักไร้เงื่อนไขความหวังความเชื่อของเบื้องบนนะคะวีรู้สึกว่าคุณคือคนที่อยู่ได้แบบครองทั้ง3พิภพอะไรประมาณเนี้ยแบบวีดูหนังจีนเยอะด้วยนะแล้ววีก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนังจีนอ่ะเฮ้ยทุกคนไปดูหนังจีนนะหนังจีนที่เป็นแบบซีรีส์อ่ะที่แบบเป็นเรื่องแบบเกี่ยวกับสวรรค์เกี่ยวกับเซียนเกี่ยวกับเทพเกี่ยวกับมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะวีรู้สึกว่านั่นแหละคือสิ่งที่แท้จริงของมนุษย์อ่ะซึ่งมนุษย์ทุกคนแบบอยู่ในแบบนั้นนะจริงๆนะทุกคนวีแนะนำให้ไปดูด้วยนะซีรีส์จีนล่าสุดไปดู ของรักของข้าอะไรไม่รู้อยู่ในซีรีส์นะเดี๋ยววีจะปักแอปไปให้นะถ้าใครอยากดูเจ๋งมากจริงค่ะมันสามารถทำให้เรา ได้เรียนรู้ด้วยนะว่าแบบมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะมาดูนะคะสำหรับ Number of God ให้กับคนที่ผ่านมาเจอ Random ในวันนี้หน่อยนะคะ098ชีวิตที่มีชัยชนะเหนือความตาย ความเหนือความตายไม่ใช่หมายความว่าเราไม่ตายนะแต่ความตายเราก็ไม่กลัวมันไม่กลัวอะไรแล้วอ่ะนั่นแหละคือเหนือตายก็คือตายจบไม่มีอะไรนะคะแต่คนที่หนีความตายแล้วไม่ยอมตายอันนั้นคือกลัวนะคะนั่นคือกลัวแต่ถ้าแบบตายได้อันนั้นคือไม่กลัว แล้วก็รักได้ไม่กลัวแต่ถ้ากลัวความรักแล้วแบบตัวเองไม่ยอมรักแล้วบอกว่าตัวเองเหนือกว่าความรักไม่ใช่นะนั่นคือคุณกำลังกลัวคนที่แท้จริงอ่ะคืออยู่ในอารมณ์รักในอารมณ์ต่างๆได้อย่างเข้าใจนั่นแหละคือคนที่อยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นจริงๆนะคะอ่ะและ89นะคะการเข้าสู่โอกาสในทางธุรกิจใหม่เตรียมตัวนะคะเตรียมตัวเลย คนที่เจอแรนดอมในวันนี้คุณเตรียมตัวที่จะเข้าสู่โอกาสใหม่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาวะไหนที่ไม่พร้อมแค่ไหนก็ตามแต่พระเจ้าจะช่วยให้คุณพร้อมได้ในจุดที่คุณอยู่ให้คุณจงเชื่อในการช่วยกู้ของพระองค์เมื่อมันมี8ประตูที่ปิดมันจะมีประตูที่9แค่คุณเชื่อและไว้วางใจและมั่นคงคุณจะต้องกล้ามากพอคุณจะต้องกล้าตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปและนำสิ่งที่ใช่กลับมาทำให้มันมีประโยชน์นะคะเช่นวีในวันนี้ด้วย และ789นะคะจงชื่นชมยินดีในทุกกรณีขอบคุณขอบคุณทุกสิ่ง แล้วก็ชื่นชมสิ่งต่างๆวีเชื่อเหลือเกินค่ะว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นอีกมากมายเพียงแค่เราไม่ยอมแพ้นะคะ อ่ะนะและพระธรรมนะคะบอกว่า2โครินธ์ในบทที่1ข้อที่20ตรัสว่าพระสัญญาของพระเจ้าล้วนเป็นจริงโดยพระเยซูเพราะเหตุนี้เราจึงพูดว่าอาเมนโดยพระองค์ซึ่งเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าเอเมนค่ะวีก็เชื่อว่าสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้น เชื่อว่าสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นหลังจากที่พายุร้ายผ่านไปไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นไม่ว่าเราจะสูญเสียเท่าไหร่ แต่การเป็นอยู่ของเรายังคงอยู่เพราะฉะนั้นเราจะสร้างสิ่งใหม่ได้ตลอดจงลุกขึ้นนะคะยืนหยัดนะคะและทำดีต่อไปเราเคยสำเร็จแล้วแต่มันล้มลงด้วยความไม่เข้าใจและการเติบโตไม่มากพอแต่ครั้งนี้เราจะเติบโตและเราจะมั่นคงและการยืนอยู่ของเราจะมั่นคงดั่งศิลาที่อยู่ ไม่ใช่บนหินบนทรายแต่อยู่บนศิลาที่ไม่ว่าอะไรมาพัดเราก็จะไม่หวั่นไหวแม้แต่ความยากลำบากก็ตามค่ะเอเมนค่ะวันนี้ก็มีฝากนะคะมา อุดหนุนนะคะแรนดอมได้แรนดอมส่วนตัวเนาะหรือว่าให้เป็น เรียนคอร์สก็ได้หรือว่ามาเรียนไพ่ยิปซีก็ได้นะคะหรือว่ามาปรึกษาชีวิตด้านฝ่ายจิตวิญญาณก็ได้ค่ะสามารถติดต่อได้ที่ LINE แอดนะคะ MOVEE22 ค่ะวันนี้วีไปแล้วฝากผลงานฝากน้อมรับคำทำนายวีขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการ Subscribe ขอบคุณทุกการสมัครสมาชิกขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนแล้วก็ support วีมากๆวีขอให้พระเจ้าอวยพรทุกคนผ่านกลับไปร้อยเท่าพันเท่าอย่างเต็มล้นนะคะไหลล้นในชีวิตของทุกคนแบบไม่สิ้นสุดเจอสิ่งใดก็ขอให้ผ่านไปได้อย่างใจชื่นชมยินดีค่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ